ว่าเรื่องของอายุเรื่องของสังขารบางทีมันมันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาแล้วก็ยังมีเรื่องของความไม่สะดวกนะครับของร่างกายเพราะพออายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นร่างกายสูงใหญ่อย่างนักกีฬาแบบนี้แน่นอน
ใช่ครับ
นะครับงั้นผมเรียนถามนิดนึงครับพี่สุรพลนี้เดิมทีเนี่ยเป็นนักกีฬาอะไรครับ
ก็สมัยตอนเรียนก็เล่นฟุตบอล
ครับ
นะเล่นฟุตบอลก็หกล้ม มันต้องมีบ้างนะ
ล้มบอลสิฮะ
ไม่ใช่ล้มบอลตัวเองล้ม
อ๋อหกล้มนะฮะไม่ได้ล้มบอลนะฮะ
แล้วก็มันก็อาการก็เป็นมา
ครับ
นะเป็นมา ก็ อายุเราก็มากขึ้นแล้ว
ขออนุญาตเรียนถามนิดนึงอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
หกสิบนะครับ
โอ้โหหกสิบอย่าบอกมากสิฮะเพิ่งเริ่มต้นเองนะครับผู้ชายเนี่ย
หกสิบ หกสิบเมื่อพฤษภาเนี่ยเพิ่งเต็ม
เมื่อพฤษภานะครับ
นะ ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ย มันเริ่มแล้วเขาเริ่มทวงทวงคืน
ใครทวงคืนนะ
นะเขาเริ่มทวงคืน
<laughs> ครับ
ก็มีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการคือหัวเข่า เดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบ ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ดีว่าที่บ้านน่ะใช้ชักโครก
ครับ
ถ้าผมขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ย มันเป็นนั่งยองผมยองไม่ได้
อ๋อเป็นนั่งยอง ครับลงได้แต่ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ผมต้องเอากุญแจที่ปั๊มขอเขาบอกเข้าห้องคนพิการ
อ๋อ
ใช่ไหมนั่งชักโครก
เอ้ยทำไมผมอาการเดียวกับพี่สุรพลเลยฮะ เวลาเจอนั่งยองทีไรเนี่ยออกจากห้องน้ำจะมีเสียงดังมากเลยนะฮะ
ครับ
ปุกปักปุกปัก มันเซฮะเซเข้ากับผนังห้องน้ำฮะ แล้วครับแล้วยังไงต่อครับ
ยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม
ฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจ ปีที่แล้วปีห้าสองผมผ่าสามหน
ผ่า
ผ่าตัดนี่ครับสามหนแต่แต่แต่ไม่ใช่หัวเข่า
ตอนนั้นคุณหมอวินิจฉัยว่ายังไงฮะ ครับ
จมูกหลัง นิ้วสามหน
อ๋อ
มาปีนี้ผมไม่ยอม เพราะอะไรฮะ เวลาดมยาสลบแล้ว
อ๋อก็ต้องวางยาสลบ
ฮะผมกว่าจะฟื้นตัวเนี่ย ที่ครั้งสุดท้ายหกเดือน
อืม
มันมึนไปหมดแล้วครับ
ครับ
ร่างกายตอนนี้ผมก็ไม่ไหวแล้ว หมอก็ไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ
ครับ
ข้างละหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
ข้างละ
ข้างละ
โอ้โห
คุณคำนวณเองแล้วกันเท่าไหร่สองข้าง
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
ฮะ
ถ้าลองถอยหลังย้อนกลับไปดูเรื่องของรายได้ตอนนี้เนี่ยเดือนหนึ่งตกเท่าไหร่ฮะ
อ๋อผมมากกว่า
มากกว่าหลายเท่าเลยนะกว่าจะครบแสนแปดเนี่ยนะฮะ
ลากกว่าหลายเท่า ฮะ
อ่าแล้วตัดสินใจยังไงทำอะไร
ตัดสินใจมา ผมผมก็ตัดสินใจเอาแล้ว
ครับ
ตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ยเปลี่ยนหัวเข่ามันแน่
โอ้
ไหนๆแค่นี้เงินเท่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแสนแปดสองข้างก็สามแสนหก
ไม่เป็นไรสำหรับผม
ยอมนะฮะ
ครับ
อ้าว
ผมยอม แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนนิทาน
ครับ
อาจารย์สุรทิน เขาก็มาแนะนำภรรยาผม
ครับ
ภรรยาผมก็เล่าไปให้เล่าให้อาจารย์สุทินฟังอาจารย์สุทินบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลย โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน
อย่าเพิ่งไปโรงพยาบาลไม่หนีไปไหน
อ่าเฮียมาที่นี่สักคนหนึ่งนะ
ครับ
ผมก็ผัด ผัดวันประกันพรุ่งตลอดเพราะมีหลายคนฮะมาเสนอผม มาเสนอผม
อืม
ผมมีศักยภาพที่สามารถที่จะซื้อของก็ได้
ครับ
มาเสนออย่างงู้นอย่างนี้ อ่ะไปแม่ไปไปด้วยกัน
ครับ
มาที่นี่เอเชียไลฟ์ดูดิ ผมมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้ว
ครับ
วันที่สิบหกนะฮะจำไว้นะฮะสิบหก
สิบหก
ผมนั่งตรงนั้นน่ะ นั่งคนรูปหล่อตรงนั้นน่ะ
อืม อ้าว กำลังจะบอกคนรูปหล่อคนนั้นกำลังได้ที่นั่งที่ดีนะฮะ
แล้วมาเจอหมอเภสัชเภสัชก็แนะนำ
ครับ
ผมก็ จบปั๊บท่านบอกว่าใครมีข้อสงสัยอะไรไหมผมบอกผมมีที่หัวเข่า ท่านอธิบายส่วนตัว ผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะสี่สี่สี่ไม่ใช่หวยนะ
สี่สี่สี่
ไม่ใช่ใบหวย สี่สี่สี่
คือ
สี่เม็ด
อ๋อวันละ
วันละไม่ใช่
มื้อละ
ฮะสี่สี่สี่สามมื้อ
สามมื้อ
ฮะ
รับรองหาย
มันไม่มีอะไรที่จะฆ่าผมได้อะ
อืมอย่างนี้เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับอยากให้เอ่ออาจารย์น่าจะเป็นอาจารย์ปรัชญาไหมครับเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่า นะครับช่วยช่วยแสดงความคิดเห็นว่าจริงๆแล้วอาการของพี่สุรพลนี่น่าจะเป็นอะไรฮะ
ครับคิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อโรคข้อเสื่อม
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าอย่างพี่สุรพลบอกเนี่ยยังไม่เคยมีอาการเข่าบวมใช่ไหมไม่มี
ฮะยังไม่มีครับ
คือคืออย่างนี้นะเข่าข้อเสื่อมเนี่ยมันจะมาเงียบ
ครับ
มันจะมาเงียบมากพอพอเราเป็นแล้วเนี่ยเราจะแบบแทบจะลุกไม่ได้เลย
อืม
อย่างพี่สุพลเนี่ยแทนที่จะหาเงินได้เดือนละล้านก็อาจจะหาเดือนได้เดือนละแสนคือมันจะลดศักยภาพเราไปหมดเลย
ครับ โอ้ครับ
มันเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็พี่พี่สุรพลก็ยังโชคดีเพราะว่าคุณหมอเขาแนะนำแล้วใช่ไหมบอกให้เปลี่ยน
ครับ
คุณต้นทราบไหมที่หนึ่งแสนแปดนี่หมายถึง
ครับ
เขาต้องตัดเอาหัวเข่าเราออกนะฮะ
ครับ
แล้วก็เอาหัวเข่าที่เป็นไทเทเนียมใส่เข้าไปแทน
โอ้
อันนี้สองข้างเลยก็
เป็นมนุษย์เหล็กเลย
เป็นมนุษย์ไทเทเนียมไปเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้พี่พี่สุรพลพี่เขาโชคดีมากที่มาหาเรา
ซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยอย่างอาการอย่างของพี่สุรพลเนี่ย จริงๆแล้วมาถูกต้องตรงตามเวลาไหมฮะหกสิบ
เออช้าไปนิดนึงนะอ๋อถูกต้องครับใช่
ประมาณหกสิบ
อ่าห้าห้าสิบห้าหกสิบขึ้นไปเนี่ยเขาบอกว่าจะเริ่มเป็นประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น
ประมาณหกสิบ ครับ แล้วมันจะเป็นในในคนที่เคยเป็นนักกีฬามาก่อนหรือว่าคนปกติทั่วไป
ในกรณีในกรณีที่คนที่เป็นนักกีฬามาก่อนเนี่ยอาจจะมีผลสืบเนื่องมาให้เป็นได้มากกว่าคนปกติ
ครับ อืม อืมฮึถ้างั้นผมจองไว้ละ
<laughs> เชิญนะ
ผมจองไว้แล้วฮะ
<laughs> ต้องบิมด้วยนะคุณต้น
ต้องบิมแล้วฮะตอนนี้เอ่อ
ครับผม
ก็คืออาการคุณหมอก็บอกตรงตรงกันกับที่อาจารย์ปรัชญาพูดไหมฮะ
ใช่ครับผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
ไม่ได้พูดหยาบนะฮะอาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลสเหมือนคนพิการน่ะ
ครับ อืม
ต้องจับทีละข้างครับโทษทีนะฮะ
ครับ
ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว ใส่ปั๊บผมออกมาเรียบร้อย มันมันลำบากมากอะ
ครับ
แล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะจะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ไขว่ห้างดิ
ครับและ
คุณยกขาไขว่ห้างดิ
อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
แล้วอยู่นี้ผมสบายไหม ผมสบาย
โอ้
แล้วก่อนนี้ท่านด็อกเตอร์ครับ ต้องยก อย่างนี้ครับ อย่างนี้ผมสบายครับด็อกเตอร์ผมขอบคุณด็อกเตอร์นะ
เอ่ออันอันนี้หลังจากหลังจากที่มีคนแนะนำเรื่องราวของบิมให้คุณพี่สุรพลรู้จักแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ตอนแรกเนี่ยตอนแรกเลยนะครับ ไม่สงสัยไม่ติดใจอะไรเลยเหรอว่าทำไมประสิทธิภาพของบิมเนี่ยมันสามารถจะช่วยได้
ผมมานั่งวันที่สิบหกใช่ไหมฮะ
อ่า
มานั่ง อาจารย์สุทินก็บอกแล้วแกอธิบายผมไม่เชื่อแกหรอก
ครับ
ผมก็มาวันที่สิบหกคือวันพุธเภสัชก็ออกมาพูดผมเภสัชกว่าจะจบแล้วห้าปี เขาวิจัยแล้วแล้วยิ่งมันหนักแน่นมันการันตีคือด็อกเตอร์
ครับ
ท่านด็อกเตอร์ถ้าวิจัยเองอะไรเองโรงงานเราเองเนี่ยแล้วผมมาคิดแล้วเอานะ ไหนๆแล้ว หลอดหนึ่งพันกว่าบาท
ครับ
ผมซื้อเลย
อืม
ภรรยาผมจัดการ เขาจัดการให้ผมแม้กระทั่งน้ำดื่มกับน้ำดื่มกับบิม
น้ำดื่มกับบิม
อ่าตัวนี้ สี่ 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 ผมมา
จัดไว้เป็นชุดเลยทุกวัน
จัดเป็นชุดที่รักผมคนนี้ดีมาก
เหรอฮะ
จัดให้ผมทุกอย่าง
ซึ่ง ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าหาที่รักที่ไหนฮะ
ภรรยาผมครับภรรยาผม
<laughs> ต้องบอกว่าภรรยาเนี่ยคู่ชีวิตที่ดี
ตอนนี้ทานทานไปนี่นะฮะ สี่เม็ดนี่ฮะตอนนี้ลดดร.วิเชษบอกตอนนี้เหลือสองพอ
ครับ ครับ
มันกระชับพื้นที่แล้ว
เออ
มันเริ่มกระชับพื้นที่แล้ว
แล้วนะฮะ
แล้วคุณรู้ไหมฮะ ผมเสียดาย ตอนแรกผมเอาครีมไป
ครับ
บิมตัวนี้ทาเข้าไปปั๊บมันขอพื้นที่คืนเลย
โอ้ โห
เรื่องจริงครับ
ครับ
ตอน
จริงๆจะบอกว่าคุณพี่สุรพลเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในผู้มีประสบการณ์แบบนี้
ครับ
แล้วก็เป็นเป็นบรรยากาศที่ดีด้วยเป็นความรู้สึกที่ดีด้วยเพราะว่าให้ผลชัดเจนมากสิบหกเดือนที่แล้ว
วันที่สิบหกเดือนที่แล้ว
แค่เดือนเดียว
คุณดูวันนี้ที่สิบเอ็ดยังไม่ถึงเดือน
เออ
อาทิตย์แรก ผมทานวันที่สิบหกคือวันพุธ
ครับ
แล้ววันอาทิตย์ผมมาอีกใช่ไหมภายเดือนเดียวกัน
ครับ
ผมมา show off ทุกคนเลย
นี่
นี่เรื่องจริงครับถามได้นี่คนข้างหน้ากำลังถ่ายผมเนี่ย
ครับ
เนี่ยผม show off เลย ขาผมไม่ดังผมไม่ปวด
ไม่กรึบกับกรึบกับเอ่อมันกระชับเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มีอาการนั้นหายหมดเลยมันกระชับแล้วขอพื้นที่คืนหมดแล้ว
เรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อยครับ
เหตุการณ์สงบแล้วนะ
สงบแล้วไม่เผายาง
สงบแล้วนะไม่กลุกกลิกกุกกับอะไรแล้วนะครับต้องเรียนถามอาจารย์พิเชษครับว่าอาจารย์ครับอันนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ที่มีประสบการณ์ที่ดีแล้วรวดเร็วด้วย
อ่าไม่ครับ
ซึ่งซึ่งอาจารย์เองเนี่ยจะเจอประสบการณ์แบบนี้มามาก
อย่างกรณีคุณสุรพงศ์กระชับพื้นที่ขอพื้นที่คืนเรียบร้อย เพราะฉะนั้นพรกฉุกเฉิน ยกเลิกได้ยัง
ยก
น่าจะยกเลิกแล้ว
อาจารย์อย่าอย่าวกการเมืองเยอะฮะหวาดเสียวฮะ
คืออย่างกรณีของคุณสุรพงษ์เนี่ย
ครับ
ก็คือเนื่องจากเป็นนักกีฬาใจสู้นะ
ครับ
กินทีถึงสิบสองเม็ดต่อวันเลย
ครับ
ซึ่งจริงๆเราก็เราจะไม่แนะนำถึงขนาดนี้นะฮะ
อืมอืม
อย่างมากก็หกเม็ดต่อวันแต่กรณี
แสดงใจร้อนนะฮะ
ไม่แสดงว่าก็มีความเชื่อมั่นใจนักเลง
อ๋อ อ๋อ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 
ใจนักเลง ถึงไหนถึงกันเพราะผมผมอยากจะจะบอกว่าในสิ่งที่คุณสุรพลเขาใช้ไปเนี่ยเราได้มีการปรุงแต่ง
ครับ
อาหารของเราเนี่ยลักษณะพิเศษนะฮะ
ครับ
ซึ่งซึ่งนอกจากว่ามันจะ ลดสารที่เรียกว่า interleukin one แล้วมันยังไปลดสารที่เรียกว่าที
อืม
เอ็น เอฟ
ครับ
ซึ่งลดอาการที่ซ้ำเติมให้มันหนักเนี่ย
ครับ
ลดทั้งสองอย่างเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันถึงได้รวดเร็วนะในสูตรที่คุณสุรพลใช้
อือฮึ ครับ
แต่ว่าผมก็เพิ่งจะพบว่ามันสามารถทำให้หายได้ในเวลาสี่วันนะ
สี่วันครับ
สี่วันอ่าครับ
โอ้โหมหัศจรรย์จริงๆ
เรื่องจริงครับนี่คือเรื่องจริงผมไม่ได้ปรุงแต่งเลย
ก็
ครับอ้าว
มันได้กับตัวผม
ครับเนื่องจากเวลามีน้อยนะครับอยากให้อาจารย์นำไพได้ได้แสดงความเห็นตรงเรื่องนี้นิดหนึ่งเพราะผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณพี่สุรพลเนี่ยเชื่อมั่นกับบิมละ กับสิ่งที่ได้ประสบการณ์กับตัวเองหลังจากนี้เกิดมันกระชับพื้นที่ทุกอย่างเรียบร้อยอาการปกติดี ยังสามารถที่จะบิมต่อไปได้ไหม
ค่ะ อันนี้ก็ควรจะบิมต่อไปนะคะ
ครับ
เพราะว่าโรคพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย
อืม
แล้วก็เนื่องจากอายุขนาดนี้เนี่ยโอกาสที่จะเสื่อมมีอีกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดเมื่อไหร่
ครับ ครับเพราะมันจะกลับมาอีก ครับ
มันก็กลับมาใหม่ มันก็มายึดพื้นที่ของคุณสุรพลคืนนะคะ
อื
สมมติหลอดที่สามผมเนี่ยนะท่านดอกเตอรหลอดที่สามผมจะหยุดเนี่ยพักสักประมาณสักเดือนหนึ่งจะได้ไหม
ม ครับ
เอ่อคิดว่าลดปริมาณลงดีกว่าแต่อย่า
ตอนตอนนี้เหลือสองแล้วครับ
ค่ะ
เหลือสอง
สองวันละสามหน
สองอ่ากลางวันไม่เอาสองเช้า
อืม
ก่อนนอนสอง
เอาเช้าเอาเย็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะต่อไปอาจจะลดเหลือเฉพาะสอง
อ้าวก็ผมพูดตรงไหนฮะ
สอง
ก็คุณพี่เป็นคนพูดเองเนี่ยฮะกลางวันไม่เอา มันก็ต้องเอาเช้ากับเอาเย็นนะฮะ
ครับครับครับกลางวันไม่เอาก็เอาเช้าเย็น
ก็ต่อไปอาจจะลดเหลือหนึ่งเช้าหนึ่งเย็นนะคะ
ครับอ๋อก็ควรควรจะ เรียกว่ารักษา
ครับครับครับ
ระดับของการ
ครับ
บิมเอาไว้
ครับเพื่อสุขภาพไม่เป็นไรหรอกครับ
เออ
สุขภาพอะไรนั่นได้
คือสุดท้ายแล้วอยากให้พี่สุรพลได้ฝากอะไรกับพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้กับความเชื่อมั่นของบิมนิดหนึ่งครับ
ครับ ที่ สมาชิกทุกคนที่มาเนี่ย ผมขอบอกว่า ให้เชื่อมั่นแหละครับ ของเราอาหารเสริมของเราเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะทำลายเราได้ และทุกอย่างมันเต็มร้อยอ่ะ เต็มร้อยครับ มันหายจริงๆครับ มันได้กับตัวผมมาแล้วผมก็ขอขอบคุณอาจารย์สุรทินนะ
ครับ
ที่แนะนำภรรยาผมแล้วผมต้องขอบคุณภรรยาผมที่ดูแลผม
อืม
ถ้าไม่งั้นสองคนนี้ถ้าไม่มีผมแย่
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณพี่สุรพลวรารักษ์นะครับขอบพระคุณมากครับคุณพี่ครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ